สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกหนึ่งคันสำหรับ CX-5 สองจุดศูนย์ เบนซิน คันนี้เป็นตัว เค อี เลขไมล์ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะ อันนี้ลูกค้าแนะนำกันมาอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณมากที่มาใช้บริการ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยคันนี้ต้อง service อะไรยังไงกันบ้าง ลูกค้าเนี่ยไม่น่าจะได้ service อะไรมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่ในส่วนของตัวห้องเครื่องแล้วกันนะฮะ บอกเลยว่า เคลอะเลย คันนี้เนี่ยเจอแน่ๆครับ ซีลฝาครอบวาล์วนะครับ มีรั่วซึมด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแท่นเครื่องแตกหมดแล้ว นี่ ก็แนะนำครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนสามจุดนะฮะ อันนี้ก็แจ้งเจ้าของรถเรียบร้อย แล้วก็สภาพแบบนี้กรองอากาศดำปี๋เลย กรองแอร์นี่ดูไม่จืดนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกนี่ดำนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า เปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน คันนี้เนี่ยลูกค้าแจ้งมาด้วยว่ามีกลิ่นโดยมีน้ำน้ำรั่วเข้ามาในรถ ก็เช็คแล้วเนี่ย แอร์เนี่ยน่าจะสกปรกมากนะครับ ท่อน้ำทิ้งต่ำ นะเดี๋ยวเราลอง
ต้องกลับมาปรับ
ทำความสะอาดไปก่อนว่าเมือกตรงนี้มันจะออกหรือเปล่านะครับแล้วก็
เราต้องกลับมาปรับ
ถ้าไม่หายค่อยรอบหน้าต้องมา
ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนแค่ท่ออย่างเดียว ล้างแล้ว
ยกคอนโซลออกแล้วก็มาล้างตู้
ล้างเลย ล้างแล้ว ไม่มันต้องปรับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ
อ๋อ ใช่ครับ
ตัวหลอดไฟอ่าวันนี้มีเปลี่ยนหลอดไฟหน้าด้วย หลอดไฟหน้าก็เป็นฮาโลเจนนะครับ เอส สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นของฟิลิปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันผ้าเบรกเปลี่ยนนะครับ หน้าหลัง นะฮะ แล้วก็ยางกันฝุ่นฝั่งนี้ยังไม่ขาด ยางกันกระแทกนะครับ แต่ฝั่งนู้นขาดแล้วมา อันนี้ก็แจ้งเจ้าของรถไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วย ส่วนกรองเกียร์เดี๋ยวเก็บไว้รอบหน้าแล้วกัน อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวรอไปทดสอบนะครับ อ่ะไปแล้วครับ โหสั่นขึ้นรถเลยอ่ะ ร้อยเมตรแรก ว่าเกียร์ยานนะครับ คือเนี่ย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเพิ่งจะได้ร้อยสามสิบห้าครับ นะฮะ อือหืออืดมากครับ แล้วก็สั่นด้วย เสียงเกียร์นี่ชัดเลยนะครับ ยาเลย อย่างเงี้ย ก็คือ น้ำมันสกปรกจริงครับ อย่างที่บอกนะฮะ แต่เบรกเบรกอยู่นะ เบรกหนึบนะ เดี๋ยวขอไปลองให้ยาวๆครับ แอร์ไม่เย็นครับ แอร์นี่ถือว่า ไม่ฉ่ำ อืม ก็ เขาน่าจะร้อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไทยเนี่ยอยู่เมืองไทยยังร้อนเลย ถ้าฝรั่งใช้รถเมืองไทยแล้วแอร์ไม่เย็นอย่างนี้เนี่ยผมว่า ก็อึดอัดน่าดูเหมือนกัน อ่ะไปครับ ลองยาวหน่อย เนี่ยเร่งแล้วมันสั่นนะครับ อืดด้วย เนี่ยเขย่าขึ้นรถเลย ต้องดูยางหุ้มเพลาด้วย ยางหุ้มเพลาขาดไหม นะครับ ถ้ายางหุ้มเพลาขาดเนี่ยเดี๋ยวเรียกเขามาดูแล้วก็มาแก้ไข เพราะว่าอันเนี้ยตอนเร่งเนี่ยมันสะท้าน แต่ก็ไม่ได้แย่ มีหน่อยๆ อืม คูลแลนต์ก็ขึ้นขี้เกลือสีขาวแล้วครับ เบรก เบรกมีแอบสั่นๆหน่อยๆ ขึ้นพวงมาลัยแต่น้อยนะ อ่า แอบมีนิดนึงนะครับ มีตัดตอนมือแต่ยังไม่เยอะ ลองใช้ดูก่อน เผื่อ มันเปลี่ยนผ้าแล้วมันหายนะครับ บางทีมันก็ไม่สั่น นะฮะ อ่าโอเค เบรกไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ยางยางตัวนี้ก็ปีสองศูนย์แล้ว เดี๋ยวลูกค้าบอกเดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนแล้วนะครับ นะฮะ พวงมาลัย handling ได้อยู่นะ ไม่ได้หลวมแบบแย่นะ เออ มีฟรีนิดหน่อย นะครับ อาจจะไม่ได้คมมากแต่ว่าด้วยความที่เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นล้อ สิบเจ็ด นะครับ มันก็จะยางแก้มหนาอยู่แล้ว มันก็จะให้ตัวได้เยอะนิดนึง นะครับ มันก็จะไม่คมเหมือนตัวขอบ สิบเก้า ที่ยางแก้มเตี้ย ความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวต้องดูประวัตินะครับ เดี๋ยวจะดูให้ครับว่าในบุ๊กเนี่ยเคยเปลี่ยนอะไรมาบ้างหรือเปล่า เสียงจะยานมากเลยนะครับ สังเกตได้เลยครับ แต่แอร์ไม่เย็น โอ้เบรกเริ่มสั่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เบรกแล้วมีพวงมาลัยสั่นนะครับ เนี่ยพวงมาลัยมันเต้นเองนะ ก็แนะนำครับถ้าพวงมาลัยสั่นอย่างนี้ก็เจียจานเบรกครับ อ่าช่วงล่างมีเสียงดังคุกคักคุกคักนี่ นี่ครับ มีเสียงดังคุกคุกนี่บูทปีกนก โอ้โหชัดเลยบูทน่าจะแตกกระเด็นเลยล่ะ เดี๋ยวยกรถขึ้นดูให้ครับ นะฮะ แต่มันดังกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยผมยังฟังไม่ใช่เสียงแหลกนะ อ่ะ ลองดูโชคดีก็แหลกพวงมาลัยไม่เสียครับ อือหือนี่ใช่ มาลองซอยนี้อีกอันหนึ่งนะครับช่วงล่างเอาให้ชัดๆนะครับ เนี่ย โอเคนะชัดเลย เนี่ย อืมอืมชัด โชคเชิกไปหมดแล้ว แต่โชคอะไม่ได้ออกมาแนวแข็งไปเลยนะครับหลักๆอันนี้น่าจะ มาจากพวกเสียงบูทที่มันแตกน่าจะแตกกระจุยเลยครับนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับในการทดสอบเบื้องต้นเดี๋ยวให้ทีมงานยกรถขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็อาจจะอัปเดตให้ชมอีกทีนึงแล้วกันสรุปคันนี้ก็ มีในส่วนของงานซีลฝาครอบวาล์วน้ำมันเครื่องรั่วซึม เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง flushing เครื่องยนต์ นะครับเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก นะครับแล้วก็ต่อด้วย ระบบเบรกผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังนะครับแล้วก็มี เช็คในส่วนของ นี่ครับน้ำแอร์ที่รั่วตรงนี้ก็เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับ วี ไนน์ Race Shop แล้วกันเดี๋ยวเจออะไรอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ ก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับในส่วนของ CX-5 หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะนี่บูชปีกนกข้างซ้ายนี่ฉีดกระจุยเลยนะครับนะฮะข้างขวาก็เละเลยครับเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็สิ่งที่เจอผมบอกแล้วไปลองขับไอ้พวงมาลัยมันสั่นๆนี่ครับยางหุ้มเพลาข้างในด้านซ้ายขาดครับแล้วก็ตามมาด้วยข้างขวาก็ขาดครับ ชัดเจนนะฮะนี่นะครับก็หลักๆเจอประมาณนี้นะครับใต้ท้องยังไม่รู้ว่ามีอะไรซึมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวว่ากันก็เดี๋ยวต้องแจ้งเจ้าของรถนะครับ นะตามนี้ ดูจากรอยจาน อ่าจานเนี่ยมันกินเป็นสองริ้วมีโอกาสนะครับที่ จานอาจจะสั่นเบาๆเดี๋ยวขอแจ้งเจ้าของรถก่อนแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังเลยอ่าไหนๆก็เช็คละด้านหลังเป็นไงบ้าง ด้านหลังอ่ะอย่างที่เห็นนะครับกระบอกโช้คเนี่ยหลุดแล้วนะครับ นะกระบอกกันกระแทก แต่โช้คไม่ได้รั่วซึมนะครับอ่าข้างซ้ายก็หลุดแล้วนั่นไงชัดเจน สองข้างเลยนะครับนี่เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ดูครับตรงกลางในใส่ปิ๊งเลยนะ แต่ดูข้างนอกนะครับเคลือบคาราเมลเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นรสช็อกโกแลตด้วยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับคือความสกปรกของน้ำมันเครื่องนะฮะที่บางทีเนี่ยเกินระยะถ่ายหรือว่าใช้น้ำมันเครื่องที่คุณภาพต่ำนะครับนี่ดูฝาครอบวาล์วครับ ไม่อยากจะบอกเลยดูก้านวัดได้ เดี๋ยวดูก้านวัดกันครับ ดูสีของน้ำมันนะครับ เหลืองได้ใจดำได้ใจนะฮะเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะดูให้ดีครับเนี่ยโอ้โห